สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องของ ทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าคำว่า เทรดน้อยแต่แม่นดีกว่าเทรดบ่อยแต่พลาดนะครับ คำคำนี้นะครับผมก็ มัน ใช้ได้กับทุกคนเลยนะครับ ว่า ถ้าเราเทรดบ่อย บางทีเทรดบ่อยเกินไปมันก็ทำให้เราพลาดได้นะครับผมตรงนี้นะครับ เหมือนตัวของผมเนี่ยคือสมัยก่อนแต่ก่อนผมก็เป็นคนเทรดบ่อยมากเลย <coughs> พอเปิดจอมาปุ๊บผมก็เข้าออเดอร์เลยโดยที่ไม่ได้ดูอะไรก่อนเลยเงี้ย มันก็ผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเราเทรดไม่ต้องเทรดบ่อยมากอะครับผมเทรด หาจังหวะหรือว่า หาจุดเข้าที่มันแบบ แม่นนะครับผมให้มันแบบแม่นไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราได้กำไร ในไม้ที่เราเข้าออเดอร์นะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะเทรด เรียกว่าไงอ่ะ ไม่ต้องเทรดบ่อยแบบนานๆเทรดทีนึงแบบเนี้ย ผมให้เพื่อนๆไปดูที่ time frame ตั้งแต่ H4 ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ H4 ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะดีไม่ต้องมาดูกราฟบ่อยๆครับผม เพราะว่าถ้าเรามาดูกราฟบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา สับสนหรือว่าอาจจะทำให้เราแบบว่าแบบเผลอ ว่าเอ้ย เราเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยกำไร มันมาแล้วมันมาแล้ว เราจะเข้าออเดอร์แล้วตรงเนี้ยประมาณเนี้ยคือแบบว่า มันทำให้เราหวั่นไหวอ่ะ ทำให้เราหวั่นไหวว่า จังหวะมันได้แล้วนะแต่จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เราเข้าจริงๆก็ได้แบบนี้ ก็ทำให้เราหวั่นไหวได้เหมือนกันนะครับผมจริงๆก็ ถ้า ไม่ต้องเทรดบ่อยอะถ้าแบบนานๆเทรดทีนึงก็ให้ไปดูที่ time frame H4 ไปเลยนะครับ H4 ไปเลย H4 D1 เนี่ย แบบนานๆมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับผมนานๆมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับในตัวของผมในกลยุทธ์เนี้ยก็คือ ผมจะรอให้กราฟเนี่ย รอให้แท่งเทียนอ่ะ ถ้าในกรณีที่เราจะเข้า buy นะครับ ผมพูดในกรณีที่เราจะเข้า buy นะ รอให้แท่งเทียนนะครับยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับ ยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับผมแล้วเราถึงเข้าออเดอร์นะครับ ถ้ายังไม่ยืนบนเส้นเรายังไม่เข้านะครับ ต้องจำไว้เลยนะครับตรงนี้ครับเทคนิคนี้นะครับถ้ายังไม่ยืนบนเส้นนะครับผมเรายังไม่เข้านะครับ เราจะรอให้มันชัดเจนให้มันยืนบนเส้นแบบชัดเจนซะก่อนเราถึงเข้าออเดอร์นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยครับแท่งเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับแท่งเนี่ยครับ แท่งเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะเอามาใหม่มาแท่งนี้ก็ได้ครับเนี่ยแท่งเนี่ย ยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับผมแบบเนี้ย เราก็หลังจากที่จบแท่งนะครับ เราก็เข้าออเดอร์ buy ไปนะครับเนี่ยตรงเนี้ย หลังจากจบแท่งนะครับผมตรงนี้นะครับ ทีเนี้ย เมื่อเราแบบเรียกว่าไงเนี่ยเราวางแผนมาแล้วเนี่ยว่า เราจะเข้าออเดอร์เมื่อ แท่งเทียน ยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับนานๆเราจะเข้าออเดอร์สักทีนึงนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเข้าได้ตลอดนะครับลองดูนะครับลองดู เนี่ย ช่วงนี้ครับ จริ <coughs> งอยู่ที่ผมเคยบอกว่า เราจะรอเข้าออเดอร์เมื่อในกรณี buy นะครับในกรณี buy เนาะ เราจะรอเข้าออเดอร์หลังจากที่จบแท่งแล้วแท่งเทียนยืนบนเส้นทุกเส้นอันนี้ก็ยืนบนเส้นนะครับ ถามว่าผิดไหมจริงๆมันก็ไม่ผิดนะครับ มันก็ไม่ผิดนะครับแต่เพียงแต่ว่า ในทุกกลยุทธ์หรือว่าในทุกเทคนิคอ่ะมันไม่มีเทคนิคไหนหรอกครับที่มัน อาจจะถูกต้อง 100% นะครับ แต่ว่าเทคนิคที่ผมมาแนะนำหรือว่ามาบอกเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะถูก มากกว่า ประมาณ 70-80% นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับในการระวังนะครับพูดถึงในการระวังเนาะ ตรงนี้ที่มันขึ้น เยอะๆเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆดูที่ว่า แนวต้านก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับว่าด้านข้างอ่ะ มีแนวต้านหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นแนวต้านเนาะ ทีเนี้ย พอราคาเนี่ยแถวแท่งเทียนมันยืนบนเส้นทุกเส้นเนี่ยจริงๆแท่งนี้ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับถ้าเรามาหาแนวต้านจริงๆนะครับแท่งเนี้ย ที่หาแนวต้านจริงๆตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับจะปลอดภัยจริงๆก็คือแท่งนี้ครับเนี่ยแท่งนี้จะปลอดภัยมากกว่านะครับแต่ก็ต้องมาระวังอะไรอีกครับเนี่ย นี่ครับ ระวังแนวต้านตรงนี้อีกครับเนี่ยตรงนี้อีกเนี่ยฮะตรงเนี้ยอีกแนวหนึ่งนะครับ ทีนี้พอดูตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าแท่งเทียนยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับ ยืนบนเส้นทุกเส้นแบบนี้เรามาระวังอะไรครับนี่ครับผม เนี่ยครับแนวต้าน แล้วแท่งเทียนมันก็ไปไม่ผ่านเนี่ยครับอาจจะผ่านขึ้นไปเนี่ยครับ ผ่านขึ้นไปก็จริงครับแต่ว่ามันมีแรงซื้อมาไม่พอครับ แรงซื้อมาไม่พอมันก็เลยทำให้แรงขายเข้ามาเยอะกว่ามันก็เลยทำให้กราฟลงมาเนี่ย ทำให้กราฟลงมาแบบนี้ครับผม ก็เป็นไปได้นะครับผมก็เป็นไปได้แล้วนี่มันกี่ชั่วโมงเนี่ยครับแท่งหนึ่ง4 ชั่วโมงเนี่ยครับ แท่งหนึ่ง4 ชั่วโมงก็นี่ครับกี่แท่งเอ่ย4แท่ง4 4 16 16 ชั่วโมง4 5 20 20 ชั่วโมงเนี่ยครับผมเนี่ย20 ชั่วโมงนะครับ ก็ ไม่ต้องไปเทรดบ่อยๆครับผมถ้าจะเทรดบ่อยๆให้ไปเล่นใน time frame M1 M5 หรือว่า M15 นะครับ แต่ถ้าจะเทรดแบบ ถ้าจะเอาให้แม่นจริงๆเนี่ยครับ ถ้าจะเอาให้แม่นจริงๆอ่ะผมทำเป็น H4 ไปเลยครับผม ทำเป็น H4 ไปเลยครับเนี่ยตั้งแต่ H4 ขึ้นไปเนี่ยครับเนี่ยครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงช่วงเนี้ยเนี่ย buy ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย buy ไม่ได้เลยนะครับกี่แท่งเนี่ยครับผมนับไปดูเนี่ย ตั้งแต่แท่งเนี้ยครับ มาจนถึงแท่งเนี้ยแท่งนี้แท่งนี้21แท่งนะครับเนี่ย4 6 24 2 วัน 3 วันนะครับ3 วัน 4 วันเนี่ยครับผมเนี่ยไม่ได้เทรดเลยเนี่ยครับเนี่ย3 วัน 4 วันไม่ได้เทรดเลยเนี่ยเพราะว่ามัน ไม่เข้าเงื่อนไขที่เราจะเทรดก็คือที่เราจะ buy ไว้นะครับ มันไม่เข้าเงื่อนไขที่เราจะ buy ไว้เราก็ไม่ได้เข้าครับผมเนี่ยทั้ง3 วัน 4 วันเนี่ยครับไม่ได้เทรดเลยเนี่ย นานๆจะเทรดสักทีหนึ่งพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับผมเนี่ยแท่งเนี้ย ยืนบนเส้นทุกเส้นนะครับเนี่ยครับ เราก็เข้าเนี่ยผมเราก็เข้าออเดอร์เนี่ยครับตรงเนี้ย แล้วก็มาระวังอะไรครับระวังแนวต้านเนี่ย ตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้ระวังแนวต้านตรงนี้อีกแนวนึงเนี่ย เนี่ยครับ ปล่อยราคาวิ่งไปเนี่ย กำไรก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะออกตรงไหนนะครับ อันนี้มันไม่ได้ว่าเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้ตายตัวนะครับผม ก็ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆนะครับ ในการออกออเดอร์ในการปิดกำไรนะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็ ปิดตรงไหนก็ได้นะครับ ผมตรงไหนก็ได้นะตามความเหมาะตามความสบายใจของเพื่อนๆเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ย เราก็ไม่ได้เข้าออเดอร์บ่อยๆนะครับ ตรงนี้ที่ผมมาพูดถึงก็คือเราไม่ได้เข้าออเดอร์บ่อยๆนะครับ นานๆเราจะเข้าออเดอร์สักทีหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยเช่นเนี้ย ปล่อยปุ๊บแล้วเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยแท่งเนี้ย นี่กี่ชั่วโมงเนี่ยครับผมเนี่ย กี่ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ยพอจะเข้าออเดอร์ได้ตรงเนี้ยเนี่ย แท่งนี้ยืนบนเส้นทุกเส้นเนี่ยครับ แล้วก็เข้าออเดอร์เนี่ยครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยเนี่ยครับปล่อย เนี่ยมาจนปัจจุบันเนี่ยครับตรงเนี้ย ปัจจุบันแล้วเนี่ย ราคามันไม่ได้อยู่บนเส้นทุกเส้นนะครับเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าเส้นแล้ว ต่ำกว่าเส้นแล้วก็ไม่ buy นะครับ เราก็ไม่ buy นะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นแล้วครับเนี่ยต่ำกว่าเส้นแล้วเนี่ยตั้งแต่กี่แท่งเนี่ย 4-5 แท่งเนี่ยครับ ก็ buy ไม่ได้นะครับ เราก็รอนะครับผมไม่รู้ว่ารอกี่วันนะก็2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันก็ ให้มันเข้าเงื่อนไขให้มันยืนบนเส้นก่อนครับ ให้มันยืนบนเส้นทุกเส้นแบบนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเข้าออเดอร์ buy นะครับ จริงๆเนี่ยมันช้ากว่าแต่มันชัวร์กว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าออเดอร์แบบว่า เข้าแบบทีๆอย่างเงี้ยเข้าแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะมีความผิดพลาดเข้ามา ได้นะครับ ยิ่งเข้าออเดอร์บ่อยยิ่งเข้าออเดอร์บ่อยเนี่ย ยิ่งทำให้เราสับสนง่ายนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องคิดไวทำไวอะครับผม คิดไวทำไวพลาดไวเหมือนกันนะฮะตรงนี้สำคัญมากเลย คิดไวทำไวก็เสียไวด้วยก็มีนะฮะ หรือว่าคิดไวทำไวได้ไวก็มีนะครับผมตรงนี้ก็ อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละคนด้วยนะครับผมว่าจะใช้ กลยุทธ์แบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเป็นคนเป็นนักเทรดแบบไหนนะครับ มันเป็นแบบเทรดสั้นเข้าไม้แบบบ่อยๆ หรือว่าเป็นแบบเทรดยาวนานๆจะ เข้าไม้สักทีหนึ่งนานๆจะเข้าออเดอร์สักทีหนึ่งแบบนี้ นะครับ ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ ผมลองไปดูตัวเองนะครับ ว่าตัวเองเป็นนักเทรดแบบไหนนะครับ ผมแล้วก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อตามความ ถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้หรอกครับว่าเพื่อนๆเป็นนักเทรดแบบไหนแต่ผมจะพูดแบบคร่าวๆนะครับ ผมจะพูดแบบว่าคร่าวๆว่าถ้าเป็นนักเทรดสายสั้นเนี่ยก็ให้ไปเทรดใน time frame ตั้งแต่ M1 M5 หรือว่า M15 นะครับ พวกนี้จะเทรดบ่อยครับเนี่ยฮะจะเทรดได้บ่อยแต่ว่ามันจะผิดพลาดได้เยอะนะครับ มันจะผิดพลาดได้เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเทรดแบบ ไม่ค่อยบ่อยมากอะนานๆเทรดทีนึงก็เนี่ยครับ H1 นี่ก็จริงๆก็อาจจะบ่อยก็ได้นะครับเพราะว่าชั่วโมงละแท่งเนี่ยครับชั่วโมงละแท่ง แต่ถ้าไม่บ่อยจริงๆนี่ครับผมเล่นๆเลยครับ H4 เนี่ยครับเนี่ย H4 เนี่ยไม่บ่อยนะครับยิ่ง time frame day ด้วยครับผมดูแค่วันละรอบเนี่ยครับเนี่ย ดูกราฟวันละรอบก็พอเนี่ยครับผมว่า วันหนึ่งดูแค่ครั้งเดียวครับ เข้ามันเข้าเงื่อนไขไหมถ้ายังไม่เข้าก็ปิดไปเนี่ยครับปิดหน้าจอไปก็ไม่ต้องดูอะไรมากมายเนี่ยครับ เนี่ยก็ไม่ต้องดูมากครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย กราฟมันลงมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้า buy นะครับกี่วันเนี่ย1 2 3 4พอวันที่5ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บวันที่6ก็เข้าออเดอร์ buy ได้เลยนะครับเนี่ยเข้าออเดอร์ buy ได้เลยนะครับเพราะมันยืนบนเส้นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็รอไปเลยครับเนี่ยรอไปเลยเนี่ยกี่วันกี่วันเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ลองไป ปรับใช้กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ